เงินเดือน หนึ่งหมื่น บาทอยากได้รถคนเดียวไม่ค้ำฟรีดาวน์เป็นคันไหนได้บ้างเดี๋ยวบีพาไปดูกันเลย สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับเซลบี เอ็น เค Car Center นะคะสำหรับลูกค้าที่อายุงานน้อยๆหรือว่าอายุงานผ่านโปรแล้วแต่เงินเดือนเนี่ยเพียงแค่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทและอยากซื้อรถคนเดียวไม่ค้ำเนี่ยเป็นคันไหนได้บ้างเดี๋ยวตามบีมาดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็น Honda Brio Amaze นะคะคันนี้ปี สองพันสิบสี่ นะคะสีขาวเดิมจากโรงงานไปเลยค่ะอ่ะคันนี้ผ่อนเพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะเงินเดือนเนี่ยเป็นสองเท่าของค่างวดนะเงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทก็สามารถซื้อคนเดียวไม่ค้ำฟรีดาวน์ได้เลยอ่ามาดูบอดี้รอบคันสิว่าผ่อน ห้าพัน บาทเนี่ยคุ้มแค่ไหนนะ Mac อาร์ อี สามสิบ แบบนี้พร้อมกับยางใหม่ๆปี สองพันยี่สิบสาม นะบีจัดหนักจัดเต็มให้แล้วเรียบร้อยนะคะมาดูซิด้านหลังเป็นยังไงสวยสดงดงามไหมนี่โลโก้ Brio Amaze ของเขาเนี่ยเป็นโครเมียมสวยงามมากเลยนะคะด้านหลังพร้อมกับเซ็นเซอร์สองจุดมาให้ด้วยอ่าเรียกได้ว่าผ่อน ห้าพัน บาทเนี่ยไม่ขี้เหร่เลยนะคะเดี๋ยวมาดูภายในซิว่าผ่อน ห้าพัน เนี่ยมันสวยแค่ไหนนี่อะเข้ามาภายในห้องโดยสารแล้วจะบอกเลยว่ารถเล็กเนี่ยที่ไม่เล็กเป็นยังไงนะคะนี่อ่ะคันนี้นะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะคะเป็นตัว V นะอ่ะผ่อนเพียงแค่ ห้าพัน บาทได้อะไรนี่ค่ะดูภายในสิว่าสวยแค่ไหนอ่ะคอนโซลก็กว้างแบบนี้รถภายในคือสะอาดมากนะคะแอร์ออโต้แล้วก็เกียร์ออโต้นะคะอ่าก็คือรอบคันเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะคะและที่สำคัญคันนี้มีกระจกปรับไฟฟ้าให้อีกต่างหากอ่าเรียกได้ว่า คุ้มเกินคุ้มดีกว่านะคะคันนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูกันสิว่าเป็นคันไหนได้อีกบ้างตามบีมาดูกันเลยนี่เจ้า Chevrolet คันนี้ปี สองพันสิบหก นะคะอ่าสามารถซื้อคนเดียวฟรีดาวน์ไม่ค้ำเช่นเดียวกันนะคะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่มีเครดิตนะเงินเดือนเป็นสองเท่าของค่างวดคันนี้ผ่อนอยู่แค่ หกพันสี่ร้อย บาทตลอดอายุสัญญาเท่านั้นเองนะคะอ่ะอยากได้คันนี้เนี่ยเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทซื้อคนเดียวไม่ค้ำฟรีดาวน์ไปเลยคันนี้เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะมาพร้อมกับแม็ก อาร์ อี สามสิบ แบบนี้แจ่มๆไปเลยนะขอบสิบแปดนะมาดูสีสิว่ารถมือสองเนี่ยยังสวยแค่ไหนอ่ะเรียกได้ว่าเปอร์เซ็นต์ของสีเนี่ย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า กันไปเลยนะคะมาดูด้านหลังสินี่เป็นไงแอบซิ่งนะ อ่าคันนี้ Chevrolet โคโลโดนะยังไม่มีเจ้าของนะพร้อมรอพี่ๆมาซิ่งด้วยกันนะคะ อ่ะคันนี้ก็ระบบไฟฟ้ารอบคันนะด้านในก็มีนี่วัดบูธโผล่มาเลยนะคะก็คือว่า หล่อนะอ่ะคันนี้เรียกได้ว่าหล่อนะคะมาทางด้านหัวเกียร์กันบ้างก็เป็นไทเทเนียมแล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะขับสนุกแน่นอนอ่ะภายในห้องโดยสารก็คือสะอาดนะคะอ่ะคันนี้แคปเปิดได้และที่สำคัญด้านหลังนะมีค้ำให้ด้วยนะอ่ะใครชอบตากผ้านะคะก็คันนี้เหมาะมากๆเลยนะ บอกเลยว่าเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทมารับคันนี้ฟรีดาวน์คนเดียวไม่ค้ำไปเลย มาเชฟอีกหนึ่งคันนะ Chevrolet โคโลโดสีน้ำตาลนะคะนี่คันนี้ปี สองพันสิบห้า อ่ะให้ดูซิว่าแตกต่างกับคันเมื่อกี้ตรงไหนนะคะ บอกเลยว่าสวยเหมือนกันเลยนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะ ขับสนุกแน่นอนคันนี้เป็นตัว แอล ที นะคะ มาดูบอดี้รอบคันซิว่า สีน้ำตาลของเราเนี่ยมันขี้ริ้วขี้เหร่บ้างไหมนะคะ บอกเลยว่าสีเนี่ยไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดเลยนะคะ มาพร้อมกับแม็ก ที อี แบบนี้นะคะ หก ก้านอ่าเรียกได้ว่าสวยแจ่มเลยแจ่มว้าวแน่นอน อ่ะเปิดเข้ามาก็คือคันนี้เป็นระบบไฟฟ้ารอบคันเลยนะคะ สามารถปรับกระจกได้ตรงนี้นะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้านั่นเองนะคะอ่ะบอดี้รอบคันก็ถือว่าโอเคนะ ภายในก็กว้างขวางนะคะอ่านี่คันนี้ผ่อนเท่าไหร่ ลูกค้าเครดิตดีผ่อนเพียงแค่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ สามารถซื้อ Chevrolet คันนี้ คนเดียวไม่ค้ำฟรีดาวน์ได้เลยอ่ะนี่หัวเกียร์ก็แต่งมาแล้วเป็นไทเทเนียมนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะอ่ะด้านหลังนี่แค่เปิดได้อ่ะให้ดูก่อน อ่ากว้างมากๆนะคันนี้นี่เบาะก็คือสะอาดนะคะ สวยหรูตามสไตล์ Chevrolet เขานะคะ บอกเลยว่าน่าใช้งานอีกหนึ่งคันนะ เงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน มาจบคันนี้ไปเลยอ่ะมากลับมาที่รถเก๋งอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นคันนี้เป็นไฮไลท์ของเราเลยนะ Honda City นะ ปี สองพันสิบสอง นะจด สองพันสิบสาม นี่มาพร้อมกับโลโก้ตัว H สีแดงแบบนี้นะอ่ะคันนี้บอกเลยว่าน่าใช้งานและที่สำคัญผ่อนถูกมากๆนะคะ ให้ดูบอดี้รอบคันนะคะ นี่ก็มาพร้อมกับสเกิร์ตสวยๆแบบนี้เลยรอบคันนะคะ เรียกได้ว่าขับไปไม่อายใครแน่นอนนะคะ มาดูซิชุดสีคันนี้เป็นยังไงผ่อน หกพัน เนี่ยขี้ริ้วขี้เหร่หรือเปล่านะคะอ่ะนี่นี่เรียกได้ว่าสีเนี่ยคือยังสวยนะคะ ยังไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดนะคะ ด้านหลังนะคะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ สอง จุดพร้อมกับโลโก้ City ตัว H สีแดงแจ่มๆแบบนี้นะคะ เครื่องยนต์ iVTEC นะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะคะ บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันและขับสนุกด้วยนะคะอ่ะมาดูภายในซิว่า Honda City เนี่ยเขาน่าใช้งานแค่ไหนนะคะ คันนี้มีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาให้ด้วยนะคะ สามารถปรับเพิ่มปรับลดเสียงนะคะ ตรงนี้ได้เลยที่พวงมาลัยได้เลยนะอ่ะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ เครื่องเสียงก็มี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ สามารถเสียบ ยู เอส บี ได้นะคะ เบาะผ้าก็เป็นเบาะเดิมจากโรงงานเลยนะคะ มาให้ดูซิว่าแล้วรถผ่อนถูกของเราเนี่ย มันน่าใช้งานแล้วว่ามีการชนหนักจมน้ำมาหรือเปล่านะคะ นี่อ่ะให้ดูกันเลย ฮึบนี่อ่ะให้ดูกันแบบเรียวๆเลยนะคะ นี่เห็นไหมร่องรอยเม็ดอาร์คนะคะ นี่คือเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะคะ สามารถดึงได้ทุกบานเลยนะคะ ประตูของเราอ่ะเรียกได้ว่าซื้อรถกับเราเนี่ยสบายใจหายห่วงได้เลยนะคะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่เงินเดือนน้อยเนี่ยบอกเลยว่าเรายกขบวนมาให้แล้วนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งคันนะคะน่าใช้งานแล้วก็พร้อมแต่งซิ่งมาให้ด้วย บอกเลยว่าสตาร์ททีเนี่ยแม่ตื่นกันเลยทีเดียวนะคะนี่จะเป็นคันอื่นไม่ได้นะคะ ก็คือมิตซูไททันของเรานั่นเองนะคะ คันนี้เป็นตัวเมกาแคปนะ ปี สองพันสิบสี่ นะคะ นี่ก็คือแต่งซิ่งแต่งครบมาแล้วนะคะ เรียบร้อยมาให้ดูภายในและด้านข้างกันก่อนนี่ แม็กที อี แล้วก็ยางใหม่แบบนี้นะคะบีจัดให้จัดเต็มเลยนะคะ นี่ไฟเลี้ยวปลายกระจกนะคะ มีออปชันมาให้ด้วยนะอ่ะมาดูด้านหลังซิเป็นไฮไลท์ยังไงนี่ไททันคันนี้เขาก็มีค้ำท้ายค้ำใต้มาให้นะคะสำหรับวัยรุ่นทรง A นะนี่คันนี้ก็แต่งหล่อเท่มาเลยนี่ปลายท่อไทเทเนียมแจ่มๆแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าสตาร์ททีเนี่ย กระหึ่มแน่นอนนะคะ ไม่อายใครด้วยและที่สำคัญนะคะ ภายในเป็นยังไง ด้านนอกแต่งซิ่งเนี่ย แต่ว่าภายในยังไม่ทิ้งความเดิมนะคะอ่ากระจกก็ปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะคันนี้ไฮไลท์นะคะคันนี้ก็มีจอทัชสกรีนมาให้ด้วย เจ็ด นิ้วแบบนี้เลยนะคะอ่าเรียกได้ว่าขับสนุกแล้วก็ภายในเนี่ยก็พร้อมฟังก์ชันต่างๆ ครบเลยนะคะอ่ะเกียร์ธรรมดานะคะคันนี้และที่สำคัญคันนี้ผ่อนเท่าไหร่ ผ่อนแค่ ห้าพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด บาทเท่านั้นนะคะ เงินเดือน หมื่นสองพัน มาซื้อคันนี้จบๆไปเลย เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับวัยรุ่นงบน้อยๆนะคะอ่ะใครอยากได้คันไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งหรือกระบะนะคะ เรามีพร้อม support ให้ตลอดทุกคันนะคะ และที่สำคัญรับทุกกลุ่มอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรนะคะ ขอแค่มีที่มาของรายได้ชัดเจนเท่านั้นเองนะคะ สามารถทักเข้ามาในเพจ Facebook ของเราได้นะคะ เอ็น เค Car Center นะคะ คอยมีแอดมินคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย หรือว่าช่องทางการติดต่อส่วนตัวของบีนะคะ ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด เก้า สาม เจ็ด ห้า สี่ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ และที่สำคัญนะอยากรู้เงื่อนไขไฟแนนซ์นะคะ ฝากติดตาม TikTok Sell B เอ็น เค Car Center ด้วยค่ะ จะมีครบให้ทุกอาชีพเลยอ่าแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะก็คือช่องทาง YouTube ของเรานั่นเองอ่ะช่อง เอ็น เค Car Center นะคะ ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ และการรีวิวรถในแต่ละคันให้ได้ชมกันนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ วันนี้พี่ก็ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย